ใส่
ว้าว แต้มแรกของกลางวันเรา แต้มแรก แต้มแรก
ป๊าด
ใส่สวยอยู่ นึกว่าสิบ่มีปลาซะแล้ว
เห็นบ่
ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่
เห็นแต่หัวมันน่ะ เอาขึ้นมา
ว้าว ว้าว
ใหญ่อยู่ เออ ใหญ่อยู่ อุ้ย โชว์ โชว์ แต้มที่สอง
แต้มสองครับ ตัดรวมครับ โอ้ เกินกัน
สามเนาะ
สามแล้ว
เพราะว่าเมื่อคืนมา
เมื่อคืนที่กินดีเลย
เฮ้ย
อุ้ย
เสียงปลา
ปุ่น ส่งไปปุ่น
ทางปุ่น
ปุ่น
นั่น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  เร็ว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 
เย้ สามหลังสุดท้ายเอาไหม
มานเถอะวะ
ให้หนีว่าวันนี้ ปุ่น ปุ่น
นี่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 
คือดินแห้งเด้
ปุ่นปุ่น ย่างไปเบิ่งกันนะ
ไปย่างไปเบิ่ง ย่างไปเบิ่ง สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็อยู่กับช่องชมทุ่ง Channel ครับผม วันนี้มาหาเลาะใส่เบ็ดครับ ได้เบ็ดมาใหม่ครับ พ่อเราเฮ็ดเบ็ดให้ใหม่ครับ เหยื่อเขียดครับ ประมาณ
เบิ่งดอก
พอ 20 ตัวครับ เขียดใหญ่ ไปครับ นี่นะครับ เลาะใส่น้ำฝน
เอาแดด
เต็มไฮ่นานี่นะครับ สิคือบ่ มีปลาบ่ แถวนี้มันอยู่ใกล้หนองครับ เผื่อมันมีปลา หรือมันคนใส่หรือเปล่าครับ แถวนี้ ลองลองเบิ่งครับ ส่วนมากเขาเจ้าใส่เหยื่อฮวกครับ กับเหยื่อจิ้งหรีด เจ้าของเลยไป เมื่อคืนไปไต่เขียดมาบาง 20 กว่าตัวนะครับ มาลองใส่เบิ่ง นี่ครับ ก็สิเลาะใส่นี่ ใส่น้ำแถวผือนี่นะครับ
ลองได้บ่
เอามา 50 หลังครับ พ่อเราเฮ็ด 50 หลัง บ่รู้ว่าเหยื่อสิมีจักตัว ก็สิใส่ไปนี่ซะนี่บ่
ใส่ทางนี้ไปบ่
ไปพุ่น ไปพุ่นครับ นี่ครับ ก็สิเลาะใส่น้ำไฮ่นา มีแต่น้ำฝนนี่นะครับ นี่แหละ เริ่มใส่นี่ ใส่เบิ่งดู เฮ็ดเป็นบ่ นี่พาผู้สาวมาใส่ <laughs> ใส่เบ็ดครับ ตั้งผิดทาง
เนาะ มา สิถ่ายให้เบิ่ง
เอาคือบ่ออกมาเบิ่ง มือ มีแต่มือสมัครเล่นเนี่ยครับ
มาลองเบิ่งก่อนจ้ะ
ลองเบิ่ง
เขียด
เหยื่อเขียดครับ สิกินบ่ หรือมันสิมีแต่งูหมูปลาของหกจังซี่ มีแต่ปลาผือเลยครับ
หกอีหลี มีบ่
มีหยัง
น้ำ
มีแหละเนาะ น้ำฝนหลายปานนี้ มือสมัครเล่น เพื่อได้ไปป่นมื้ออื่นเช้าครับ
ใส่เขียด เอามันสิบ่โดดออกบ่ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย มันหน่อย มันหน่อยโต นี่เบ็ดใหม่ครับ จักเบอร์หยังบ่ครับนี่ จักเบอร์หยัง นี่ครับ เสียบ ออกนี่
ว้าย ลองเลย
พาผู้สาวมาใส่เบ็ด เอา คือเรียนดี
แม่นบ่
ไอ้คือเรียนดีเด้ นี่ครับ พอดี เอามา พอดีปีน โอ้ เบ็ดยาวโพดบ่วะ สายยาว
มันต้องเอาจุ่มน้ำบ่
สี่ จุ่มให้มันดีดนิดหน่อย เอา เฮ็ดที่ได้เด้ เอา
เริ่มมีปัญหาแล้วพี่น้อง ครั้งแรก ได้ไป
พอดี ไป
ไป ต่อไป เบิ่งสิถือให้คู่ เขียดน้อย
ไปทางบีบบ่
นะเขาเจ้าเนี่ยบ่ ฝนก็ตก แต่ว่าแดดออก หลังที่สอง
โอ้ คือหกเนี่ย
มันมี น้ำบ่มี มันมีอีหลีบ่
จักแล้ว ไม่ไปรู้น้ำปลาวันนั้น ดึงออกนิดหน่อยก่อน ดึงออกนิดหน่อยก่อนครับ
ตายเนาะ คือไง
มันเขียดออกเบิดแล้วบ่
บ่ เขาต้องมัดไว้เดี๋ยวมันโดด
เอ้า
เห็นไหม
ตัว มันตายไปแล้วบ่ เฮ้ย
อุ้ย
ไปแล้วครับ
โดดไปแล้ว
สองตัว
ปิดไว้ อ๋อ
มันไม่หน่อย เอาปิดไว้เนี่ย
เขียดกระโดดหนีบัดนี้
เสียบดังเลยครับ โดดหนี
อุ้ย ไปอีกแล้วตัวหนึ่ง โอ๊ย จอม ได้แล้ว
ไป
ต่อไป เราต้องรักษาเขียดไว้ดีๆ กระโดดออกไปแล้วสามตัว
ไปครับ กะสิเลาะใส่นำหมู่นี่นะครับ เลาะไปนี่ เดี๋ยวจะมาเบิ่งนำกันครับ ยามยามว่าสิได้บ่ ลองใส่เบิ่งครับ น้ำฝนครับ มันสิมีปลาบ่ครับ เดี๋ยวเจอกันตอนยามครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อแลงครับผม นี่ลงมายามเบ็ดครับ ไต่เขียดมานำ ไปครับ ไปยามเบ็ดนำกัน ยังอยู่อยู่ เห็นบ่ครับ เขียดยังอยู่คือเก่า มืดครับ ทางพุ้นนั่นเจ้าว่าไล่หนู เห็นเบ็ดบ่ครับ ใส่เบ็ดละเบ็ด ใส่ไป 20 หลัง เขียดบ่มี ก็บ่เห็นเบ็ด เอานี่ดิ งูอหย่างเลย โอ้ งูกินเบ็ดครับ จัง เฮ้ย เฮ้ย กินปลา งูกินปลา โอ้ กินปลาค่อ เดี๋ยวงูออกก่อนครับ บ่มีไผมาถือกล้องให้ คราวหนึ่งครับผม มาครับ อู้ ไปแล้วบุญ งู เฮ้ย เรื่อยไปครับ ขาดพร้อม <laughs> เออ ปลาค่อจนมุ่นครับ เออ กินเบ็ดนี่นะครับ บ่อยากใส่เหยื่อเขียดจังซี่นะครับ ใส่เหยื่อเขียดแล้วจังครับ แนวใส่มันบ่ได้เอามาครับ แนวใส่ปลาใส่เขียด <laughs> หมานแล้วครับ แต้มหนึ่ง ได้ป่นแล้วครับ 20 หลังเฮา เกือบมาบ่ทันงู ที่แรกว่าสิบ่มายามยามแลงเนี่ยครับ ไปครับ ไปต่อ เสียไปนี่นะครับ ขาดแล้ว ยามต่อครับ เฮ้ย แนวใด เบ็ดมันบ่เห็น ยังเหลืออยู่ครับ แนวใด แนวใด ไปครับ จั่งมาเบิ่งนำกัน ย่างเลาะเบิ่งอีกนะครับ มืดแฮง สิไปทางพี้ครับ เบิ่งเจ้าไต่ไฟทางบนไล่หนู เบิ่งนำกันครับ สิได้อีกจักโตครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม หลังจากเฮาใส่เบ็ดไว้เมื่อวานครับ ยามมาห้าหลังแล้วครับ บ่ได้ เมื่อคืนได้ตัวหนึ่งครับ ปลาค่อตัวหนึ่ง
จักโมงแล้วตอนนี้ โทรศัพท์อยู่ไส
โอ้ย ตอนนี้ก็ร้อน
บ่มีหยัง
บ่มีหยัง
ไปต่อค่ะ คุ้มค่าบ่
ใส่ไป 20 กว่าหลัง มีปลาปะ เอา มีแต่ปลาหลอด
ไป <laughs> ไป ไปกันต่อจ้า หญ้าก็หลายๆ น้ำก็ท่วม นี่ข้างหลังหนึ่งข้างหน้า
นี่บ่
อ๋อ ไม่มีอะไรนะ ไม่มี ไม่มี
เอา เขียดยังดีดีอยู่
บ่มีปลาบ่วะให้นี่
<laughs> หรือบ่หมาน คนบ่หมานบ่
บ่รู้เหมือนกัน
ปล่อยไป
ใส่จักหลังก็เมื่อวาน
เมื่อคืนใส่ 29 หลัง เมื่อคืนเอาขึ้นแค่หลังหนึ่ง มันขาด
29 หลังที่ได้
เร็วมาเร็ว
ใช่
นี่ มาแล้วครับ หนึ่งตัว หนึ่งแต้มเรา แม่นบ่
บ่รู้
เบิ่งบุญ
งูหรือเปล่า งูบ่
ไม่ถึงไง มีปลาอยู่
อุ้ย
ใหญ่ ปลาช่อนใหญ่ ปลาช่อนใหญ่
ใส่
ว้าว แต้มแรกของกลางวันเรา แต้มแรก แต้มแรก
ปาด
ใส่สวยอยู่ นึกว่าสิบ่มีปลาซะแล้ว เจาะ
โชว์กันนะ
ตึ๊บ มาเขียดหอยหนึ่งตัวหนึ่ง
ปืด
มาแล้วครับ หนึ่งแต้ม ในปนอยู่ครับ
อันนี้หลังที่เท่าไหร่เนี่ย
เมื่อคืนกับตัวซ้ำนี่แหละ หลังที่เท่าไหร่ก็สร้างมันน่ะ เมื่อคืนกับตัว
ไป
ไป เรื่องกับตัวซ้ำนี่ เพราะว่าตายงูกัด ไปเลย
มันหันตกหลุม
ตกหลุมมันบอกว่า
เอาบอกซะเนาะ
โอ้ เหลืออยู่สามสี่หลังเลยนะ พักไว้ก่อน
ทางนี้เขาใส่จักหลังก่อน
สี่ เขาใส่บุญ เขาใส่บุญ หล่อนดิ
ทางพุ่นบ่
เออ โอ้ เขียดนี่คืองามเด้อ เก็บไว้ก่อน คันใส่เขียดหล่นมันหมานเลย เขียดตัวงามอยู่
ใส่อย่างอื่นบ่ มื้อน่ะ
ฮะ ใส่อย่าง
แนวอื่น
กี่เดือนนี่ ใส่เขียดนี่แหละ ตั้งแต่
ไปค่ะ
เหลืออยู่ข้างหลัง
หก
หกหลังแม่นบ่ หกหลัง
จะได้ไหมเนาะ
มีตัวเดียวตลอด โอ้โห นี่
พุ่น โอ้ เดี๋ยวแต่เขียด
ไปเก็บเขียดไว้ก่อน เขียดตัวนี้แห้งดีว่ะ
เบิดคืนก็บ่ตายเนาะสู
เอามาใส่งานต่อแล้ว
มื้อแลงเฮาสิมาอีกว่าเฮาสิหมานบ่
ดิ้นหลังๆ เบิดแล้ว
สอง ใส่ทางนี้อยู่ห้าหกหลัง เก็บไปแล้วสองพี่น้องบ่ได้หยัง
เออ ยังก็ได้ดอก คันมันมีปลา
ไป
ตัวเดียวก็รอ มีคนหนึ่งก็ดี เอามันเข้าไปไหน
คือเอา นี่เดี๋ยวอีกอันหนึ่ง
โอ้
ไม่ว่าอะไรเลย
เขียดก็ดิ้นดีเลยเก็บเขียดไว้
ทั้งไทยทั้งไอ ไป
พาตัวสวยมาว่า
ไปอย่างไอ <coughs> อืม ตัดออกเด้อ
เบิดเหรอ ได้สามหลัง
เออ โอ้ย มุดอันนี้
เฮ้ยนี่นี่นี่
อุ้ยอุ้ย ได้บ่ใส่
โอ้ยไง
ได้ได้ได้
ปลาคอใหญ่
ป๊าด
สีดำเลย
อุ๊ย จะเฝ้า
เอาดิไว้
เห็นบ่เนาะ
ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
เห็นแต่หัวมันเลย
เออ
เอาขึ้นมา
ว้าวว้าว
ใหญ่อยู่เออใหญ่อยู่ อุ้ย โชว์โชว์ แต้มที่สอง
แต้มสองครับ ตัดรวมครับหนบเกินกัน
สามเนาะ
สามนะไม้นี่
พอเมื่อคืนมา
เมื่อคืน ที่กิน ดีเลย
เฮ้ย
อุ้ย
เสียงปลา
ปุ่นสองคุยปุ่น
ทางพูน
ปุ่น
นั่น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 เร็ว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 
ว้าย เย้ สามหลังสุดท้ายเอาไหม
มานเถอะวะ
ให้หนีว่าวันนี้ปุ่นปุ่น
นี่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 
คือดินแห้งเด็
พูนพูนอยากไปเบิ่งกันนะ
ไปย่างไปเบิ่งย่างเบิ่ง
โอ้ อุ้ยทำยังไงอะ
ยกขาขึ้น
ตรงไหน นี่มองนั้นมันดิน อีกมองนึงอยู่มองไหนเธอ
นั่นล่ะ เห็นปะ
เห็นแล้ว
ตัวใหญ่ปะ
ปื๊ด
นี่รุ่นใส่ด้วยกัน เอานี่ก็กินนี่
ใส่
นี่
เดี๋ยวมาเอาหมองนี้ก่อน
มาเอานี่มาเอานี่
พี่น้องกลับไปหมองเก่าก่อนหมองนั้นก็ได้
เอานี่ก่อนก็ได้
เอา ปื๊ด
ได้ล่ะ
พี่
ทานออกว่าคือดินแห้งเด็ดตัวนี้
เห็นบอลในกล่อง
ตัวนี้หน่อยนึงดินซะ
โอ้ ดินเออกับบ่หน่อยดอก
ใส่เดียวกันเบิดมะ
เอายกขึ้นยก
เอาถุงมา
เอาตัวซ้ำกัน
ตัวทำกันเบิด
ปื๊ด
เว้าว กินเลี้ยงหลังเลยว่ะ
สามหลัง สามหลังต่อกันพี่น้องเบิ่ง ปื๊ด ปลา
บ่ดิ้นนี่นะ
เอา มึงทางมาใส่เบ็ด น้ำกระท่วม
ที่นี่บ่ดิ้น
เอามันบ่ดิ้นเนาะ ก็นึกว่าบ่ได้
ของหญ้า มันสิตายแล้ว ปุ่น เอ้ย
ระวังเด้อ
หลุด หลุด
หลุดเด้อ พี่
เบ็ดก่อนน้อยเดียวมา
สี่
สี่แต้มครับเช้านี้หมดแล้ว เบ็ด
คุ้มค่าอยู่
ใส่ 20 หลังนะ
20 หลังได้สี่ตัว
กว่าหลัง
28 หลัง ปาด
นี่ห้าตัวครับ ตัวเมื่อคืน โอ้ นี่เอ็นจนเกี่ยวนี่
มันพันกันกับอัน
เออ
เออ
หมุนหลายๆ มาแล้ว มาแล้ว ว่าสิได้ป่นได้ต้มเหมือนเดิม อู้
ต้มยำ ปาด
ใส่เดียวกันเลยเนาะ ไปเบิ่ง ไปเฮาไปย่างกลับ
ไป ไป กลับไปเก็บอิน เบิดไป เหลือทางฝุ่นมันบ่
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
ทางฝุ่นเขาใส่เอาย่างอีกหม่องหนึ่ง
พี่น้องมึงอันทางมาหาใส่เบ็ด ต้นไม้ยะลาบก็หลายหลาย
วันหยุดมาใส่เบ็ด
อุ๊บ ปาด คุ้มค่าตัวแล้วเนาะ มื้อไหนได้สิมาใส่อีก ใส่แต่ทางนี่แหละพี่น้อง มันจังได้ หม่องพูดมันบ่ได้ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งปลากันอยู่หม่องนั้นอีกรอบหนึ่งก่อน อ่ะ เอาปลาให้เพิ่นเบิ่งแหน่ อีกเทื่อหนึ่ง ป๊าด นี่ ตัวซ้ำกันเบิดเลย
สี่ตัว
อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างเนาะ อ่ะ ปิดคลิป
เอ้ย ห้าตัวครับ ผลงานเมื่อคืนนี่ครับ เช้านี้ก็ได้สี่ตัวครับผม ใส่เบ็ดเหยื่อเขียดเนาะ ใส่ไป 29 หลัง เมื่อคืนเรากลับบ้านหลังหนึ่ง บ่มี มันหัก มันขาด ครับ คลิปนี้ก็หมานอยู่ครับ ผลงานการใส่เบ็ดเฮาก็ได้ห้าตัวครับ รวมทั้งเมื่อคืนนำ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวมื้อแลงมาใส่ใหม่ครับ แต่ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ